ความห่วงใย รวมใจ
ตัสสะวิสุทธิมัคคังนิยานิโกนิสังฆังวรันตังศิรสานามาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายา สเตเจนะวิธิมิโหมิเตเตจะกตัญญุตากาเลนะธัมมาสันติเทรายถายังปฏิโพธิตังตังโพธังปโรตติยังยาสัมปะ
มา ถ้ามันเกิดอุบัติภัยขึ้นมา พวกเราทุกคนก็มีความห่วง
อายุโกภวะสัพพิติโย
อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปเมวะ สมิชฌตุ สัพเพปูเรนตุ
วิวัชชันตุสัพพะโรโค วิ